สวัสดีกันก่อนนะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดียามเช้านะคะเด็กๆทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
อรุณสวัสดิ์
สวัสดีครับ
ค่ะ
Good morning ตลอดเลย
ยามเช้าวันนี้นะคะเราก็ มีเพื่อนๆหลายคนเลยเข้ามาแล้วนะคะแล้วก็ เมื่อวานนะคะได้มีการบ้านไว้นะคะไม่ยากเลยมีที่เราทำด้วยกันในห้องแล้วด้วยนะคะก็ขอให้เด็กนะคะจัดการเรื่องการบ้านให้เรียบร้อยนะคะในวิชาภาษาไทยนะคะเด็กๆอย่าลืมนะคะนำมาส่งคุณครูประจำชั้นนะคะในเวลาที่ครูประจำชั้นเนี่ยจะแจกใบงานใหม่นะคะเด็กๆต้องเอามาส่งนะคะเพื่อครูพอยต์เนี่ยจะได้ตรวจเช็คให้ครบทุกคนนะคะใครส่งมาในไลน์ก็ได้นะคะก็ได้แต่ครูพอยต์จะตรวจเช็คนะใน ใบงานเลยเล่มใบงานเป็นหลักเลยนะคะเด็กๆต้องส่งตัวเล่มใบงานนะคะครูพอยต์จะมาเปิดตรวจเช็คอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆเราจะมาทบทวนกันในเรื่องของอักษรนำเมื่อวานนะคะเราเรียนในเรื่องของอักษรนำนะคะแล้วก็จะมาขึ้นเรื่องใหม่นะคะในเรื่องของ ไม้ทัณฑฆาตหรือตัวการันนะคะไม้ทัณฑฆาต กับตัวการันนะคะสองอย่างนี้คล้ายๆกันนะคะแต่ใช้เรียกไม่เหมือนกันนะคะวันนี้มาทบทวนในเรื่องของอักษรนำกันสักเล็กน้อยก่อนนะคะ ในเรื่องของอักษรนำนะคะ เรามาดูกันนะคะสรุปแล้วอักษรนำเนี่ยเป็นอย่างไรเมื่อวานนะคะใครยังไม่แน่ใจนะคะมาดูสไลด์มาดูคลิปวิดีโอในวันนี้แล้วก็จะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะเป็นการทบทวน
วันนี้จอยกับท็อปจะออกมารายงานในเรื่องอักษรนำค่ะ
อัก
วันนี้จอยกับทัพจะออกมารายงานในเรื่องอักษรนำนะคะเด็กๆลองดูนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้าง
ษรนำคือ พยัญชนะสองตัวเรียงกัน ผสมสระเดียว พยัญชนะตัวแรกของคำจะอ่านออกเสียงอะกึ่งเสียง พยัญชนะตัวหลังจะอ่านออกเสียงตามสระที่ผสม
สองตัวเรียงกันนะคะผสมด้วยสระตัวเดียวกันพยัญชนะตัวแรกจะออกเสียงอะกึ่งเสียง พยัญชนะตัวหลังจะออกเสียงตามที่ผสมนะคะอย่าลืมใส่ หอนำไปด้วยนะคะถ้าเป็นสองพยางค์ขึ้นไปนะคะ
และอ่านออกเสียงวรรณยุกต์ตามพยัญชนะตัวแรกครับ ซึ่งเราสามารถแบ่งอักษรนำได้ดังนี้คือคำที่มีอักษรสูงนำคำที่มีอักษรกลางนำคำที่มีหอหีบนำและคำที่มีออ่างนำครับ และเราก็มาดูคำที่มีอักษรสูงนำกันก่อนเลยนะครับ
คำที่มีอักษรสูงนำ เช่นคำว่า ขณะ ขนบ ขนม ขนาด เฉลียว ฉลาด ไฉน ฉงน ถลำ ถวาย ถนัด ถลน สรุป เสนอ สลับ สนอง เป็นต้นค่ะ
อันนี้ก็เป็นคำที่มีอักษรสูงนำนะคะก็จะเป็นอักษรสูงนะคะตามด้วยอักษรนำต่างๆนะคะ เด็กๆก็เวลาเขียนเนี่ยเด็กๆอย่าลืมนะคะว่าเราต้องใส่หอนำลงไปที่พยางค์ที่2ด้วยนะคะถ้ามี2พยางค์แบบนี้เป็นคำ2พยางค์นะคะ ก็ถ้าเป็นการท่องอักษรสูงนะคะจำง่ายๆนะคะเราท่องว่าผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันนะคะอักษรสูงเนี่ยก็จะมีตัวพอพึ่งฝอฝาถอฐานถอถุงขอไข่นะขอขวดสอศาลาสบฤษีสอเสือนะคะหอหีบแล้วก็ชอชิงเราก็เลยท่องว่าผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันเหมือนเราท่องไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งนะคะก็จะมีตัวพยัญชนะตามนั้นๆไปนะคะก็ขอให้เด็กจำในคำที่เป็นอักษรสูงกลางต่ำไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะเอาไปท่อง เพื่อที่จะไปจับคู่นอกจากอักษรนำเนี่ยก็ยังมีตัวอื่นที่จำเป็นจะต้องใช้ ไตรยางหรืออักษรสามหมู่เนี่ยในการจับคู่จัดหมวดหมู่ต่างๆเพราะฉะนั้นเด็กๆควรที่จะท่องอักษรสามหมู่ให้ได้นะคะถ้าเป็นอักษรต่ำเนี่ยโหท่อง ยาวมากเลยนะคะถ้ารวมๆเนี่ยจะท่องครูพลอยจะลองท่องให้ฟังนะอันนี้ครูพลอยท่องแต่เด็กๆนะคะ ควายคนคังงูช้างโซ่เชอหญิงโทเท่าเนนทำธงนาพักฟื้นเผาม้ายักษ์เรือลิงว่าวลาหูบางคนเด็กๆบอกว่าเอ๊ะเราท่องมาแต่ไม่ท่องไม่เหมือนนะคะท่องไม่เหมือนก็ไม่เป็นไรนะคะอาจจะมีคำท่องที่มากมายหลากหลายอย่างนะคะแต่ว่าจำเป็นที่จะท่องให้ได้นะคะถ้าเป็นแบ่งเป็นต่ำเดี่ยวต่ำคู่ก็จะ ท่องแปลกไปอีก อย่างเช่นงูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถท่องได้อีกเดี๋ยวเราจะมีการทบทวนในเรื่องของไตรยางศ์อีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าเด็กๆนะคะอยากรู้ว่ามีคำท่องแบบไหนบ้างนะคะให้เด็กๆเนี่ยไป search Google ได้นะคะแล้วลองฝึกท่องเหมือนสูตรคูณเลยเด็กๆลองฝึกท่องดูนะคะก็จะมีประโยชน์มากๆกับการเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ
ต่อมาคือคำที่มีอักษรกลางนำ เช่นคำว่า จมื่น จมูก จรัส จรวด ตนุก ตวัด ตลก ตลาด ตลอด ตวาด ปลัด ปรอด อาราม อร่อย อเนก อนาถ
ก็จะต้องจำเป็นที่จะต้องมีหอนำในพยางค์ที่สองเช่นเดียวกัน ถ้าไม่มีนะคะ ก็จะอ่านแปลกไปนะคะ
เป็นต้น
กับสระอะ ออกเสียงอะเพียงครึ่งเสียง ส่วนพยางค์ที่สองออกเสียงพยัญชนะตัวที่สองผสมกับสระและพยัญชนะสะกดตามที่ปรากฏ โดยออกเสียงวรรณยุกต์ตามเสียงพยัญชนะตัวหน้า คล้ายมีหอหีบนำ ข้อที่สองนอกจากคำข้างต้นแล้ว ยังมีอีกหลายคำที่มีอักษรนำซึ่งพยัญชนะตัวหน้าเป็นอักษรสูง หรือเป็นอักษรกลางนำพยัญชนะตัวหลังเป็นอักษรต่ำ คือ งองู นอเนน นอหนู หมอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน และออกเสียงพยางค์ที่สองคล้ายมีหอหีบนำครับ เช่นคำว่า ผลิต อ่านว่า ผลิต
เห็นไหมเด็กๆว่าจะมีหอนำพยางค์ที่สองนะคะ
ฝรั่งอ่านว่า ฝ รั่ง เสวต อ่านว่า สะเวต สยาม อ่านว่า สะยาม สวัสดอ่านว่า สะวัด กนก อ่านว่า กะหนก ตะหงิด อ่านว่า ตะหงิด และข้อสุดท้ายคือคำบางคำแม้มีลักษณะเหมือนข้อ 1 และข้อ 2 แต่ไม่นิยมอ่านพยางค์ที่ 2 เหมือนมีหอหีบนำ เช่นคำว่า คณิษฐา อ่านว่า ขนิษฐา ขมา อ่านว่า ขมา สรัญยู อ่านว่า สรัญยู สมัญญา อ่านว่า สมัญญา
บางครั้งนะคะ ก็จะมีคำที่ไม่นิยมอ่านพยางค์ที่สองเหมือนมีหอนำด้วยนะคะ อย่างเช่นคำว่าคณิษฐาคำมาสรัญยู แล้วก็สมัญญา หรือคำใกล้ตัวเรา เช่นคำว่าคณิตศาสตร์นะคะ คณิตศาสตร์ก็จะเขียนแบบไม่มีหอนำ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องดูบริบทของคำด้วยนะคะ
สมาทาน อ่านว่า สมาทาน สมาธิ อ่านว่า สมาธิ กนิษฐา อ่านว่า กะนิษฐา อนัตตา อ่านว่า อะนัตตา
หลังจากที่เพื่อนๆได้รู้จักกับข้อสังเกตทั้ง3ข้อ ของคำที่มีอักษรสูงนำและคำที่มีอักษรกลางนำกันไปแล้ว เรามาดูคำที่มีหอหีบนำกันต่อนะคะ ซึ่งคำที่มีหอหีบนำนั้นเป็นคำที่มีพยัญชนะตัวหน้าเป็นหอหีบนำพยัญชนะตัวหลังคืององูนอเนน นอหนูมอม้า ยอยักษ์รอเรือลอลิงและวอแหวนค่ะ แต่ไม่ออกเสียงตัวหอหีบแต่ออกเสียงตัวพยัญชนะตัวหลังให้มีเสียงวรรณยุกต์ตามตัวหอหีบเช่นค
อย่างนำพยัญชนะตัวหลังงองูนอนเนนนอนหนูมอม้ายอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนเนี่ยอันนี้ก็เป็นอักษรไตรยางนะเด็กซึ่งเป็นอักษรต่ำนะคะเป็นอักษรต่ำเป็นต่ำเดี่ยวนะคะหรือเราจะท่องว่างูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกให้เด็กท่องงูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกได้เนี่ยเด็กๆจะจำอักษรต่ำเดี่ยวได้นะคะ เดี๋ยวจะมีวันหนึ่งนะคะที่ครูพลอยเนี่ยจะให้เด็กๆเนี่ยท่องจำเรื่องอักษรไตรยางนะคะเราจะได้นำมาจับคู่แบบนี้ได้นะคะ
ำว่า หยุมหยิม หนักหนา หรูหรา หญิงใหญ่ แงนหงาย หลังไหล หวั่นไหว หมักหมมเป็นต้นค่ะ และสุดท้ายก็คือคำที่มีออ่างนำค่ะซึ่งเป็นคำที่มีพยัญชนะตัวหน้าเป็นออ่างนำยอยักษ์ไม่ออกเสียงตัวออ่างแต่เสียงวรรณยุกต์ของพยางค์ออกเสียงตามพยัญชนะออ่างมีเพียง4คำได้แก่
เด็กรู้ไหมเอ่ยว่ามีพยัญชนะตัวหน้าเป็นอนำยอมีอยู่4คำเท่านั้นนะคะใครตอบครูพลอยได้บ้างว่า4คำนั้นคืออะไรใครรู้บ้าง
ครูครับครูครับ
อย่างอยู่
อยู่
ว่าอยู่อย่าง
อย่าง
ถูกต้องนะคะมีคนตอบแล้วอย่าอยู่อย่างอยากนะ
อย่าง
อย่างอยาก
คะเก่งมากเลยนะคะ
ยา อยู่ ยาง และอยาก
อยู่ อย่างอยาก
ถ้าอย่างนั้นเรามาดูบทร้อยกรองของคำที่มีออ่างนำกันนะครับ
ได้
อย่าอยู่อย่างอยากได้
เย่
ของเขา
ยาอยู่
อยู่อย่างคนตัวเบาสุขล้ำ อย่างอยากอยู่อย่าเอาแต่นี้ อยากอยู่อย่างอย่าย้ำ
แย่
เหล่านี้อนำ
อยู่ อย่าง
ว้า เวลาหมดแล้วครับน้องๆ
อะไรอ่ะ
เรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับการทบทวนในเรื่องของตัวที่มีหอนำนะคะไม่ว่าจะเป็น1 พยางค์2พยางค์3พยางค์นะคะก็ให้เด็กจงจำไว้นะคะที่สำคัญไปกว่านั้นก็คืออักษรไตรยางค์ต่างๆนะคะเดี๋ยวเราจะมาท่องจำกันนะคะเพื่อที่จะให้เราเนี่ยจับคู่พยัญชนะตัวอักษรได้ง่ายขึ้นเพราะบางอันเนี่ยก็จะมีลักษณะเฉพาะเช่น
ด้วย
การที่อักษรสูงไปนำอักษรกลางอักษรกลางนำอักษรต่ำอักษรต่ำนำอักษรสูงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเด็กๆก็จะต้องจำนะคะว่าอักษรสูงท่องว่าอะไรกลางท่องว่าอะไรต่ำมีแบบไหนบ้างนะคะ
อืม
เพื่อให้ง่ายนะคะแก่การจดจำและนำไปใช้นะคะ ครูพลอยก็มีเพลงเกี่ยวกับอักษรนำมาให้เด็กๆฟังกันนะคะหนึ่งบทเพลงในวันนี้นะคะ ลองมาฟังกันดูค่ะ
อักษรนำ อักษรนำ เด็กๆจำตัวนำสองตัวหนึ่งออ่างสองหอหีบอยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน
หนัก
อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมันออ่างนำมีอยู่สี่คำอย่าอยู่ อย่างอยากจำเอาไว้มีอยู่สี่คำอย่าอยู่ อย่างอยากอักษรนำอักษรนำเด็กๆจำตัวนำสองตัวหนึ่งออ่างสองหอหีบอยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน หอหีบนำอักษรแปดตัวหญิงหยิบแวนรู้หอหีบนำอักษรแปดตัวนี้มีเหงื่อไหล อักษรนำอักษรนำเด็กๆจำตัวนำสองตัวหนึ่งออ่างสองหอหีบอยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมันอักษรนำอักษรนำเด็กๆจำตัวนำสองตัวหนึ่งออ่างสองหอหีบอยู่หน้าใครไม่ออกเสียง มัน อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน
เวลาเด็กจำเป็นเพลงเนี่ยก็จะทำให้เด็กจำได้ง่ายขึ้นนะคะครูพลอยก็เลยชอบที่จะเปิดเพลงให้ฟังนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเรื่องอักษรนำเราก็ทบทวนกันไปนะคะเพื่อที่จะได้จำได้นะเพราะอักษรนำเนี่ยมีหลากหลายแล้วต้องไปจับคู่กันด้วยนะคะสำหรับรายยางอะไรต่างๆนะคะเด็กๆก็พยายามจดจำไว้นะคะเพื่อที่เราจะได้นำไปใช้ได้อย่างถูกต้องนะคะต่อไปนะคะเราจะขึ้นเรื่องใหม่นั่นก็คือเรื่อง ไม้ทันทฆาตกับตัวการันสองอย่างนี้เหมือนกันไหมคล้ายๆนะคะแต่เรียกต่างกันนะคะเรียกต่างกันเด็กๆน่าจะเคยเห็นนะคะใครยังสังเกตและเรียกผิดอยู่นะคะลองดูนะคะว่าเอ๊ะจริงๆแล้วนะคะมันเหมือนหรือต่างกันแล้วเรียกกันยังไงบ้างนะคะ ไม้ทันทฆาตนะคะกับตัวการัน ไม่ใช่สิ่งเดียวกันนะคะไม่ใช่สิ่งเดียวกันแต่ มันก็คล้ายๆกันนะเป็นอย่างไรเด็กๆมาดูกันนะคะ ทันทฆาตคำว่าทันทะนะหมายถึงไม้นะคะอ่านว่าทันทะนะคะทันทฆาตนะคะทันทฆาตทันทะหมายถึงไม้นะคะเป็นตัวทอทหารนะไอ้ ทอนำโทนะคะอ่านออกเสียงเป็นทอทหารนะคะทันทะหมายถึงไม้นะคะฆาตหมายถึงการฆ่าหรือการทำลายนะคะก็แปลว่าไม้ที่เอาไว้ฆ่าหรือทำลายบางอย่างนะคะให้ไม่อ่านออกเสียงนะคะเด็กๆทันทฆาตนะคะไม้ในการใช้ฆ่านะคะเป็นชื่อเครื่องหมายสำหรับฆ่าเสียงพยัญชนะหรือสระนะคะฆ่าให้ไม่ออกเสียงนะคะฆ่าให้หายไป นะคะ ทันทฆาตเนี่ย ใช้ค่าเสียงพยัญชนะหรือตัวสระก็ได้ตั้งแต่1 ถึง 3ตัวนะฆ่าได้หลายตัวเลยนะคะจะไม่อ่านออกเสียงหลายตัวได้เมื่อใส่ทันทฆาตแล้วจะไม่ออกเสียงพยัญชนะหรือสระนั้นนะคะมีไว้เฉยๆนะคะพยัญชนะหรือสระนั้นจะต้องไม่อ่านออกเสียงมันนะคะ ครูพ้อยเกริ่นไว้นะคะครูพ้อยเกริ่นไว้เท่านี้ก่อนนะคะวันนี้นะคะว่าทันตคาตเนี่ยที่เด็กอาจจะเรียกว่าตัวการันนะคะมันแตกต่างอย่างไรนะคะมันแตกต่างกันอย่างไรนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันต่อว่าเรารู้จักทันทฆาตแล้วมันเป็นการฆ่านะแล้วตัวการันล่ะมันเหมือนกันไหมทำไมมันใช้ไม้เดียวกันเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเรียนต่อในเรื่องของทันทฆาตกับตัวการันนะสำหรับวันนี้เด็กๆไม่มีการบ้านเพิ่มเติมนะคะให้เด็กๆเนี่ยไปเคลียร์การบ้านเก่าให้เรียบร้อยนะคะใครทำเสร็จแล้ววันนี้ก็เป็นวันที่เด็กๆเคลียร์การบ้านพักผ่อนนะคะอาจจะมีวิชาอื่นๆนะคะวันนี้วิชาภาษาไทยไม่มีการบ้าน1วันนะคะพรุ่งนี้เราจะมาเรียนกันต่อนะคะยิ้มเลยยิ้มเลยในเรื่องของทันทฆาตกับตัวการันที่แตกต่างกันนะคะใครยังทำไม่เสร็จอย่าลืมนะใครไม่เข้าใจทักมาหาครูพลอยได้ทักไปหาเพื่อนๆได้ร่วมกันนะคะแชร์ความคิดการทำได้แล้วก็อย่าลืมนำใบงานนะคะมาส่งครูพลอยที่โรงเรียนด้วยนะคะท่านครูประจำชั้นเรียกเก็บใบงานครูพลอยจะเช็คจากใบงานนะคะ
อืม
วันนี้ก่อนที่จะไปนะคะเรามาถ่ายรูปกันก่อนว่าใครเข้าเรียนบ้างนะคะ ใครยังไม่เปิดกล้องเด็กๆเปิดกล้องเลย
อืม
นะนับ1นับ2นับ3อีกรูปหนึ่ง1 2
อืม
โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ลาไปก่อนนะคะจบไปแล้วในเรื่องอักษรนำและ เกริ่นในเรื่องของทันทฆาตกับตัวการันนะคะสวัสดีค่ะเด็กๆ
บ๊ายบาย
ครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ได้
<laughs>